โอเคครับ สวัสดีนักช้อปออนไลน์ทุกท่านเลยนะฮะ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโทรศัพท์มือถือรุ่นของ vivo นะครับ วี ยี่สิบเจ็ด ห้าจี นั่นเองนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ในส่วนณเวลาตอนนี้ อันนี้ก็คือมีสมาชิกหลายคนนะครับได้สอบถามเข้ามาเนาะ ก็ในเรื่องของตัว vivo วี ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูหรูนะครับ เอ่อ ดูหรูพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการ อ่า มีการพัฒนามาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ และในส่วนของด้านการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับหมื่นราคาหมื่นกลางๆนะ ราคาหมื่นกลางๆนะครับ โดยการทำงานของเขาเนี่ยนะครับก็ สามารถใช้ในส่วนของ อ่า การเซลฟี่นะฮะ การถ่ายรูปภาพทั่วไปนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะฮะ ต้องบอกก่อนถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างดีนะ ในส่วนของตัว vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro นะครับ ซึ่งนะฮะในส่วนของรายละเอียดของตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ย ผมก็จะดึงข้อมูลตัวนี้นะครับมาจากของเว็บไซต์ vivo Thailand เลยละกันนะครับ เพราะว่าป้องกันข้อมูลคลาดเคลื่อนนะฮะ เพราะว่าบางคลิปเนี่ยผมอาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกๆท่านเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะฮะ ในส่วนของข้อมูลด้านนี้นะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในส่วนของ ข้อมูลด้านของ vivo วี ยี่สิบเจ็ด ห้าจี กันนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องขออนุญาตทุกท่านเลยนะครับ ที่พาทุกท่านตัดภาพกันมาในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็คือ อ่า เพื่อที่จะนะครับได้ดูนะครับข้อมูลนะครับจากตัวเครื่องนะครับ จากทางเว็บไซต์ของ vivo Thailand เลยนะครับ จะได้ไม่มีการคลาดเคลื่อนไปนะครับ ก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ vivo วี ยี่สิบเจ็ด ห้าจี ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับ สาม สีของเขาก็จะมีในส่วนของ Flowing Gold นะครับ เป็นสีแบบออกทองๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Emerald Green นะฮะเป็นสีแบบมรกตสีเขียวมรกตนะฮะแล้วก็ในส่วนของ Noble Black นะฮะออกเป็นสีดำนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะมาพร้อมกับสามสีในส่วนของตัว รุ่นนี้นะครับ โดยที่ตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีขนาดความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิเมตรนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดแปดศูนย์ มิลลิเมตรและขนาดความหนาอยู่ที่นะครับนะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับโดยที่ตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับน้ำหนักที่ขนาดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับแต่ว่าน้ำหนักบางเครื่องเนี่ยฮะก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับขึ้นอยู่กับกระบวนการผลิตแต่ละครั้งของเขานะครับโดยที่ตัว vivo ตัวนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับชาร์จไวนะครับหกสิบหกวัตต์กันเลยทีเดียวนะในส่วนของตัวรุ่น vivo วี ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ตัวนี้นะครับในส่วนของ วี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับก็ จะมากันในสองราคานะสองรูปแบบก็คือตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ยจะมาอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอีกหนึ่งตัวก็คือ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็มาพร้อมกับราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับขึ้นอยู่กับ การใช้งานนะการใช้งานของ ทุกทุกท่านนะครับในส่วนของข้อมูลทั่วไปของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล MediaTek นะครับ Dimensity เจ็ดพันสองร้อย นะครับมี แรม สิบสอง กับ แรม แปด นะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกนั่นเอง แบตเตอรี่ของเขานะครับมาพร้อมกับ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ที วาย พี และ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เป็น เอ็ม ไอ เอ็น นะครับในส่วนของตัว นี้นะครับแบตเตอรี่ของเขา สีตามที่ได้อธิบายในข้าง ต้นไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเขียวมรกตสีทองนะครับและก็สีดำนะครับโดยที่ในส่วนของตัวสีเขียวมรกตของเขาเนี่ยก็จะมีลวดลายนะลวดลายเหมือนแบบเออเป็นลวดลายเหมือนม้าหินอ่อนนะครับทุกท่านจะเคยเห็นนะพวกแบบมันจะเป็นลายเกล็ดๆของเขานะฮะก็ ใครที่เข้าไปในช็อปเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของตัวงานจริงของเขานะก็จะรู้จักหรือจะได้สัมผัสกันมาก็จะได้เห็นจากความสวยงามของเขานะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยเป็น FunTouch นะครับ โอ เอส นะครับ สิบสาม Global นั่นเองนะครับซึ่งจะมาบน Android สิบสาม นะครับของเขานะในส่วนของ ซี พี ยู นะก็ได้อธิบายข้างต้นไปเป็น MediaTek นะครับ Dimensity เจ็ดพันสองร้อย นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับส่วน จี พี ยู ของเขาเนี่ยเป็น Mali นะครับ จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับในส่วนของระบบปฏิบัติการของตัว วี ยี่สิบเจ็ด นะฮะในส่วนของหน้าจอของเขาจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุด เจ็ดแปด นิ้วนะครับวัดจากแนวทะแยงมุมนะครับ ในส่วนของความละเอียดเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะฮะความละเอียดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Full เอช ดี นะฮะการสัมผัสหน้าจอเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของ Capacitive นะครับ Multi Touch นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ ในส่วนของกล้องของเขานะครับ กล้องของเขาเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับกล้องดิจิตอลนะครับ กล้องหลักนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide อยู่ที่ แปด ล้าน และเลนส์ macro นะครับอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เป็นรูปแบบของ Triple Camera นั่นเองนะฮะในส่วนของรูรับแสงของเขาจะเป็น เอฟ หนึ่งจุดเก้า นั่นเอง แฟลชของเขาเป็น light นะครับเอาขออภัยนะครับเป็น Ring นะครับ แอล อี ดี Flash นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าคือแฟลชของเขาหรูนะ ในส่วนของ วี ยี่สิบเจ็ด ทำออกมาหรูนะฮะ มันจะเป็นแบบกลมๆอ่ะ เหมือนไฟไลฟ์สดอ่ะนะฮะ ในส่วนของตัว วี ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของรูปรูปภาพนะฮะ อ่ะ ทุกท่านจะเห็นนะฮะ จากรูปภาพนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงแฟลชของเขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบกลมๆนะ กลมๆ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดี เวลาเราเปิดแฟลชออกมาเนี่ยนะฮะ ก็จะ ค่อนข้างที่จะดูสวยนะ เวลาการถ่ายภาพกลางคืนอะไรประมาณนี้นะครับนะ ในส่วนของตัวแฟลชของเขา นะครับ ก็โหมดถ่ายภาพของเขาก็จะมีทั้งโหมด Night นะครับ โหมด อ่า Portrait นะครับ Photo Video นะ Macro Movie นะครับ ก็คือมีลูกเล่นเยอะนะ ต้องบอกก่อน วี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมาพร้อมกับลูกเล่นที่ค่อนข้างดีทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพและวิดีโอนะครับ Wi-Fi นะครับ จะเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ และ อ่า ห้า กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับ Bluetooth เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม ยู เอส บี เป็น Type C นะครับ ในส่วนของ ตัว วี ยี่สิบเจ็ด เครือข่ายของเขานะฮะ จะเป็นเครือข่ายแบบ Nano SIM นะ ใช้ได้ สอง ซิมนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบ ห้าจี นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ของเขาก็มาพร้อมกับการเซ็นเซอร์ลักษณะการเคลื่อนไหวของสมาร์ทโฟน เซ็นเซอร์การตรวจจับภาพ สภาพแสงนะฮะ แล้วก็มีการเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะห่างนะ เซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ซึ่งตัวนี้นะ ตัว วี ยี่สิบเจ็ด เป็นการนะครับสแกนลายนิ้วมือใต้จอนะครับ และการสแกนหรือการวางนิ้วเนี่ยคือคุณแบบ ปลดล็อกภายในเสี้ยววินาทีนั่นเองอะคือไวมากๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค media ก็มีรูปแบบไฟล์เพลงก็รองรับเกือบทุกไฟล์นะครับ รูปแบบไฟล์วิดีโอก็รองรับเกือบทุกไฟล์นะฮะ ในส่วนของตัวนี้ รูปแบบไฟล์บันทึกเสียงก็มีการสนับสนุนของเขาด้วยนะครับ อันนี้ถือเป็นรายละเอียดนะครับจากทางเว็บไซต์ของ vivo นะครับ Thailand โดยที่ตัว วี ยี่สิบเจ็ด ของเขาจะมา สิ่งที่มีภายในกล่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C และมีหัวชาร์จเข็มจิ้มซิม เคสโทรศัพท์แบบใสและฟิล์มกันรอย ซึ่งเขาบอกไว้ว่าติดแล้วนะครับ ก็คือติดให้แล้วนี่แหละนะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็รายละเอียดของเขาเนี่ยคร่าวๆก็จะอยู่ระดับประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะฮะอยากจะใช้งานในส่วนของตัว vivo วี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็ คือหมื่นกลางๆนะฮะ ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหรูหราพอสมควรนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของผู้ซื้อนะครับนะทุกๆท่านเลยนะครับก็โดยรวมโดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามการตัดสินใจในการซื้อโทรศัพท์หรือดูโทรศัพท์แต่ละรุ่นเนี่ยคุณจะต้องเช็คนะครับหรือดูนะครับหลายๆช่องเขาไว้นะฮะในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถไปดูรีวิวทางท่านอื่นๆที่เขาได้รีวิวไว้ให้ได้นะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของค่า refresh rate ของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับค่า refresh rate อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับอ่าในส่วนของจอของเขาเนี่ยก็เป็นจอ AMOLED นะครับตามที่ได้บอกไปข้างต้นเป็นนะครับสิบบิตนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสีเลยนะในส่วนของตัวจอแสดงผลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับข้อมูลก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับนะท่านใดที่เห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันผิดพลาดนะฮะสามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปเพื่อบอกได้นะครับผมต้องขอโทษจริงๆถ้าเกิดมันมีข้อมูลที่ผิดพลาดกันไปนะครับและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้าจี นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรายละเอียดของเขาซึ่งจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอแบบโค้งนะครับโค้งนิดๆนะฮะในส่วนของตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้าจี นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูหรูพอสมควรนะครับดูดีพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะทุกการตัดสินใจในการซื้อสินค้านะฮะให้ดูรีวิวหลายๆช่องก่อนนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดคร่าวๆของตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด Pro ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมชาวนักช็อปออนไลน์ทุกๆท่านเลยนะครับในส่วนของนี้สามารถที่จะคอมเมนต์นะฮะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยได้เช่นกันเพื่อจะเป็นนะครับข้อมูลนะครับสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆที่ได้เข้ามารับชมกันในส่วนของเนื้อหาคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของช่องทางการสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้ใต้คลิปนะฮะในรูปแบบของทั้ง Lazada และ Shopee นะครับแต่ว่าเหมือนใน Lazada ของ LazMall ของเขาเนี่ยเหมือนมันจะหมดนะฮะแต่ก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เรื่อยๆซึ่งสินค้าจะเป็นรูปแบบ Pre-order นะครับนะในส่วนของตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด Pro ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับตามความพอเหมาะพอสมนะครับในส่วนของเนื้อหาคลิปถัดไปนะครับเราจะมาพบกันในส่วนของอ่ารีวิวอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ